อ้อมไม่อ้อม
คืออะไรนะฮะ
เหมือนขาเหมือนอะไรแบบลองดู
รู้เองแหละ กินไปแล้วก็ก็บอกว่ามันอยู่ในมันเคยกินใน
ลองดู
ขอสักคำนี้
ในที่ไหนมาก่อนเนี่ยชิมดิ
สิ่ง
ชิมแล้วบอกว่าเคยกินที่ไหนก็เคี้ยวดูดิ
มันจะรสชาติยังไงนะครับ
มันเผ็ดๆแล้วก็ไอ้
เคี้ยวไปดู แล้วก็บอกว่าเคยกินที่ไหน
เฟื่อนๆเหมือนอันเดี๋ยวนะ
เคยกินมาทุกคนแหละ
เหมือนข่าเหมือนขิงอ่ะ
ค่ะ
อืม
ข่า
อันนี้อะไรอ่ะ
เราวิเคราะห์กินมาให้ได้ว่าอะไรเคยกินอะไรที่ไหน
กินอะไรเขาเขาใส่กับอะไรที่ไหน
ได้ยิน ทุกคนเคยกินหมดแหละบอกพูดด้วยนะ
มันเฟื่อนเฟื่อน
เพื่อน หลอกที่กินกันเลย อ๋อเขาไม่ออกนะ
กินลาก
เคยกินเคยกินใช่ไหม อะไรไม่รู้อ่ะ เคยกินป่ะล่ะ
หนูยอม หนูยอม หนู
ไม่ไม่ต้องบอกว่าเคยกินหรือเปล่า
หนูยอมไม่ออกนึกไม่ออก
ไม่ออกอ่ะ
ยาหม่องวะครับ
ใกล้เคียง
ฮะ ใกล้เคียงการบูน
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
พิมเสน
ใกล้เคียง
กฤษณา
ไม่ใช่ซินนามอน
เนี่ยเหรอฮะ
ครับก็มันอ่อน
อ๋อ
อะไรนะซินนามอน
อบเชย
อบเชย
เลยใช่ใช่
ชินนามอน
เนี่ยเหรออบเชย
ครับ
เดี๋ยวยังไงต่อเนี่ยพี่แมนเราไปไหนต่อฮะ พี่เอก
วัดครับ
วัดใช่ไหมครับ กิโลนึงเนาะ
นี่นี่เขาไว้ตำส้มตำ นี่ นี่ไงในในที่ใส่ส้มตำส้มตำปูส้มตำปลาร้า
หมดแล้วใช่ไหมครับเส้นทางลุงหินใช่เลยครับลุงหินมามามาลุงหิน
ครับครับผมครับครับ
ลุงหินอยู่ด้วยกันครับลุงหินแล้วก็
อ่าเอาเนี่ยถามถาม
พี่วิเชียรพี่วิเชียรพี่วิเชียร
พี่เอกพี่วิเชียร
ผู้ชำผู้ชำนาญทางครับ
พี่วิเชียร พี่เอกฮะ
ผมสองปีแล้วไม่มานี่มากันทุกเกือบทุกอาทิตย์
มาบ่อย มาบ่อย แต่ มาไม่ถึง
มาไม่ถึงตรงนี้เหรอฮะ
ไม่ถึงส่วนมากเลี้ยวกลับ
อ๋อ
ถึงถึงเนินที่เรานอนเมื่อเช้าครับ แล้วก็ย้อนกลับ
คือปกติแล้วเนี่ยเขาเขาจะมาแล้วก็กลับเลย ไม่ค่อยได้ค้าง
ใช่
มีมีพอดีเรามาไงครับ เราบังคับค้าง
เนาะบังคับบังคับขอใช้การดำรงชีวิตในป่าสักคืนนึง
อะไรประมาณนั้น
ต้องต้อง
อ่า
ช่างเอกเขามาประจำ
มะกอกไอ้มะปะ
มะกอกมะกอก
มะกอกถูกแล้ว
มะกอกนี่มาแค่ตะกร้าเดียวนะ
นี่มามากลางเฟรมตกใจด้วย แล้วเปลี่ยนเรื่องด้วยจากเส้นทางไปเป็นมะกอก
ครับ
เส้นทางครับมาประจำรถน้อยคันที่จะขึ้นมาถึงส่วนมากจะพังลงก่อนจะถึงเนี่ย
ว่า
เนินรับแขกแล้วกัน
เนอะอ๋อ
จริงเหรอครับ แค่เนินรับแขกก็มีปัญหาแล้วเหรอฮะ
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนรถพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
จบ
เพราะพี่หนุ่มรถเขาเซตมาบนทางเรียบทางลาบเยอะ
อืม
ไม่ค่อยได้มาเส้นทางแบบนี้
วันนี้เนี่ยถามว่าสุดท้ายเลย รถใครสมบูรณ์สุด ลุงดำไม่ใช่ลุงดำดิ ลุงหิน
หินอ่า
อ๋อตรงนี้ต้องมีแอร์รถช่างเอกนี่โอ้รถสมบูรณ์สุดนี่มีแอร์ล็อกเกอร์
อ่า
รถผม
นี่ไง air locker วีโก้อะ air locker อะ
อ่า อันนั้นคนมันไม่สมบูรณ์คนขับไม่สมบูรณ์
แอร์ล็อกเกอร์
นี่มีแอร์ล็อกเกอร์
นั่นน่ะ air locker อะ
ผมผมมีแอร์โฮสเตส
นั้นมีสองแอร์นั้นนั้นมีสองแอร์
ว้า ย
ครับ
ทั้งแอร์จริงและแอร์ปลอม
อ๋อแอร์จริงกับแอร์ปลอม
เฮ้ยแต่รถเรารถพี่จอนเป็นไรไหม
รถพี่จอนก็โอเคนะรถพี่จอน
โอเค
สมบูรณ์
เหมือนมีมีเพาเป็นอะไรนิดหน่อยแต่ว่าขับ
นิดหน่อย
ขับได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่
ได้ ขับแล้วไม่ไม่เป็นอะไรเยอะรถเราโอเค
ใช่
ผ่านกันหมดผ่าน
อะไรนะครับ
มาผ่านกันหมด
ผ่านหรือขาดครับ
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านผ่าน
คือคืออย่างเงี้ยครับได้สติ๊กเกอร์เลยครับคืออย่างเงี้ยผ่านครับแต่อันนี้เราทำให้คนที่ผ่านเส้นทางนี้โดยเฉพาะ ถ้าใครไม่ผ่านไม่มีสิทธิ์ใส่ครับ
เหมือนติดบ้างติดยศใช่ไหมครับว่าผ่านสมรภูมิมาแล้ว
ผ่านแล้วนะครับ
การเดินทางแบบออฟโรดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่ลำบาก อาจจะต้องเสียรถเสียเหงื่อเสียทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ได้มานั่นก็คือ มิตรภาพและเพื่อนแท้ในการเดินทางที่จะคอยช่วยเหลือเรา ที่จะคอยให้คำแนะนำให้กำลังใจเราในการฟันฝ่าในแต่ละอุปสรรค แต่ละปัญหา ทั้งกับรถทั้งกับกำลังใจของตัวเราเองฮะ
หนึ่งเลยอะไฟว่าพี่ๆเขา ใจรักจริงๆ เก่งจริงกับการขับรถออฟโรดแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คืออย่างพี่แมนอะพี่แมนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แมนเป็นคนขับรถแบบเจ๋งแล้วพี่แมนแบบเก่งพี่แมนเป็นนักแข่งพี่แมนรู้เรื่องเครื่องยนต์พี่แมนแบบ รู้นั่นรู้นี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยพอพี่แมนลองไปแบบลองไปขึ้นรถออฟโรดของพี่เขาอะไรเงี้ยพี่แมนก็บอกเลยว่า เออ มันคนละแบบทักษะกันจริง ๆ มันต้องแบบ มันต้องมันต้องใจรักจริง ๆอะ